ชื่ออะไรอ่ะ
บรรเลงขอรับ
เป็นอะไรกับบรรลือเขาเหรอ
ขี้ข้าขอรับ
อืม หน้าเองให้ นี่ถ้าโผล่มาจากหน้าต่างกูนึกว่าใครยกส้นตีนให้นะเนี่ย
เนี่ยอีมดคนดูแลร้านนี้
หน้าตาคมเอาการไว้เฮ้ยตอนสาวๆนี่คงจะสวยไม่เบาสิท่า
สวยมาก สวยที่สุด แต่ตอนเนี้ย มันแดกเหล้าแดกเบียร์ซะเพละหมดแล้วนะ
เฮ้ย เอ็งอย่าไปปล่อยตัวให้เพละสิเฮ้ย เดี๋ยวผัวก็มีเมียน้อยหรอก
ไม่ทันแล้วเจ้าค่ะ
สารเลวเอ้ย ชิงหมาเกิดจริงๆนะ ไอ้ผู้ชายพวกเนี้ย มันไม่น่าจะเกิดถึงเกิดมาได้ หน้าตาก็คงไม่ดี เฮ้ย